สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเที่ยวสุพรรณบุรีค่ะ ก็จะมาที่อุทยานลูกหลานพันมังกรนะคะ แล้วก็ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนะคะ ในบริเวณนี้นะคะก็จะมีหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะคะ ซึ่งก็เป็นที่เที่ยวสไตล์เหมือนไปเมืองจีนเลยค่ะ สำหรับที่จอดรถนะคะก็กว้างขวางนะคะ สามารถจุรถได้หลายคันนะคะ สำหรับพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนั้นนะคะ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์ทางการทูตครบ ยี่สิบ ปีนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ก็เลยมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์ของจีนขึ้นนะคะ ในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ได้นะคะ ก็จะเดินดูภายภายนอกนะคะ บริเวณรอบๆค่ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปชมหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะคะ เนื่องจากว่าวันที่เรามานี้นะคะ คือช่วงบ่ายแล้วใกล้ปิด แล้วก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยยังไม่มีการเปิดร้านค้าค่ะ
น่าจะ
หมู่บ้านมังกรสวรรค์ พี่
เพราะว่าเขามีของขาย
พี่คิดว่าเขาเปิดสายแล้วเราทำให้เราไปไม่ไปได้ไปถึง
ห้องน้ำ
อืม คิดว่าน่าจะเปิดสาย
มีห้องน้ำ
รูปแบบของหมู่บ้านนะคะ ก็ได้จำลองมาจากเมืองลี่เจียงนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่โบราณนะคะ อายุนับพันปีนะคะที่เมืองจีนค่ะ
อืม จ่ายไฟด้วย อืม
ร้านอเมซอนด้วย
อืม ไหน
ของ
ค่าบริการนวด อืม
เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพบอุทยานมังกรสวรรค์ค่ะ แล้วก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีค่ะ สำหรับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ เป็นพุทธประติมากรรมสลักบนแผ่นหินนะคะ แบบนูนต่ำในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ซึ่งเป็นศาสนาที่ชาวจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ทิเบต ยวน เขมรนับถือค่ะ เป็นศิลปะแบบขอมนะคะ สำหรับศาลนะคะ ก็ปิดทำการนะคะ ก็เดี๋ยวรอโอกาสหน้านะคะ เข้ามาสักการะใหม่ค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นรูปปั้นประติมากรรมรูปหล่อ สิบแปด กระบวนท่ามวยเส้าหลินค่ะ ก็ลองเอ่อทำตามดูได้นะคะ แต่ละท่านั้นก็ยากพอสมควรค่ะ กระบวนท่าและเพลงหมัดมวยเส้าหลินนะคะ ก็เป็นกระบวนท่าที่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อตามส่วนต่างๆของร่างกายเกิดความแข็งแรงค่ะ
ต่างระดับ
จุดนี้นะคะ จำลองต้นซากุระสวยๆค่ะ
เหมือนนะ ญี่ปุ่นสีดอกซากุระอะ ซากุระต้องญี่ปุ่น อืม เออฮะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตะวันก็จะตกดินแล้ว เราก็ขอลากลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ